หนูชื่ออะไรอ่ะ
หนูชื่ออะไรเขาถามอ่ะ
หนู
ฮะหนูหนูเหรอคะ
เออมึงอะ
หนูชื่อเปปเปอร์ค่ะ
เปปเปอร์เหรอ
ค่ะ
พี่อยากโดนบาดครับ
อ๋อหนูชื่อเปปเปอร์มินท์ค่ะ
อ๋อพี่อยากดมครับ
พี่ต้องมาดมใกล้ๆนะคะ
ไอ้จุนร้องเพลงดิ
ควบคุมอาการตัวเองให้ไว
ไอ้จุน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 
ต้านกัน
สี่
เดี๋ยวเร็วติดลิขสิทธิ์ไง
รักษาสุขภาพด้วยครับผมบอย ผมสั่งหมูกรอบผัดน้ำมันหอยไข่ดาว ดีเจริญเจริญเด้อสวัสดีฟิลครับ
สวัสดีครับ
น้าสวัสดีครับ
หนูกำลังคิดกันอยู่ว่าลุงด่าใครในสามคนนี้ลุง
ด่ามึงอะ
นั่นไงเห็นปะล่ะบอกแล้ว
คือหนูสองโหวตให้ลุงเห็นนะเนี่ยหนูกับพี่ลุงสตีฟเนี่ย
อะไรนะ
หนูกับพี่ลุงสตีฟเนี่ยโหวตลุงเห็น
สวัสดีครับ
สวัสดีโทนี่ ดูพี่ลุงสตีฟทำไม
หนูกับพี่ลุงสตีฟโหวตว่าลุงเห็นโง่ที่สุดในรูป
ใครเหตุโง่ที่สุดในโลก
ที่ลุงด่าที่ลุงด่าเมื่อกี้
อ๋อไม่กูด่ามึง
โอ้
ใส่เราคิดผิดว่ะ
รักกันจริง
อุ้ยโดนนาดีนะเดี๋ยวนิดหน่อย
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้เหี้ยนี่ทรงเท่ทำแอคไงสัตว์ เมื่อคืนเป็นไงเมื่อคืนเมื่อคืนกูดูหนังบูที่มันของมึงเยอะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหม่ำ
นัดต่อครับพี่
หนังบูอะไรลุง
ฮะ
ใน Netflix หรือเปล่า
ไม่หนังบูจนเกือบโดนใบอ่ะไอ้สัตว์
โอ้
ว่าไง
วันเกิดผมนะให้อะไร
ฮะ มึงเกิดวันไหนอ่ะ
ที่สิบสี่ครับนะ
สิบสี่นี้
รักป้ารักป้ารักป้า
คือมึงเกิดแล้ว
ใช่ครับผมเกิดแล้วครับ
ไม่ใช่แล้วคือมึงเกิดแล้วเกี่ยวอะไรกับกูกูถามก่อน
ก็พี่เป็นพี่ผมไง
ฮะ
น้าสุหล่อครับ
ไม่ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนมึงไม่มีเมียก็จะมีพอมีค่ากระลงกะหรี่ให้แต่ว่าอันนี้มัน มันมีแล้วเดี๋ยวมึงจะเอาอะไรอะ
เหรียญแพทที่ตู้เล็กมันให้ตีวะหรือมันแค่
เอาเหรียญแพทที่ตู้ไหม
เอาครับเอาครับ
อะไรอะ
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่บอก
เดี๋ยวนั้นมันกูพูดตามโทนี่เฉยๆเอาอะไรอ่ะเอาอะไร
ได้เงินนะครับนะ
อยากได้เงิน
ใช่ครับนะ
เราก็ไม่บอก
พี่เซราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ย
สวัสดีครับ
ตัวพี่ไปอยู่คุยกับตัวน้องก่อนได้ป่ะ
ได้
อุ้ย
แล้ว
สวัสดีครับพี่โดม
สวัสดีครับ
มึงอยากเห็นอะไรดีๆเปล่า
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
มึงมึงอยากเห็นอะไรดีๆไหม
ตอนนี้สวัสดีครับ
ได้ครับผมอยากเห็นอะไรดีๆครับผม
เปิดช่องกูดิ
ฮะ
เอาดาวสิบดวงครับพี่ตี้
สวัสดีค่ะ ชื่อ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 ว่าไงค่ะ
รวยมากเลยอะขอแสนนึงได้ไหมนะ
มึงนะเน็ตผมช้า อุ้ยเฮีย
อย่าบอกใครนะ กูรวยโคตรแค่นั้นแหละ
อย่าบอกใครนะในมือเขาใน
นะขอขอแสนแสนแสนสองได้ปะขอแสนสอง
เลขอะไร
ได้ปะ
เลขอะไร
ขอแสนสองขอแสนสองนะเนื้อสามหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งหก
พี่กูแดกอะไร
เก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งหก
เฮ้ย
เก้าหนึ่งหก
คุณคำนา
แล้วกรุณาดูต่อ
เก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งหก
กรุณาดูต่อ
เก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งหก
ได้จะกลายเป็นติดลบแทนเนาะ
เก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งหก
มึงคิดว่าไง เก้าหนึ่งหกเฮียอะไรจุน โอ้โห
เก้าหนึ่งหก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 
กรุณาเปิดมาดูเองจุนลานเลิฟ
ดูได้หรอ หนูไม่เห็นอะไรเลยนี่
ได้รอใครอะพี่รอลูกเขยเหรอ
ดูอะไรอ่ะ
เขาบอกจะรอบัง
โอ้ดาวยี่สิบเก้าดวงครับ
กูรอมาชั่วโมงครึ่ง
เข้าดูก่อน
อะไรอ่ะ
เก้าหนึ่งหก
นั่งรอไอ้เหี้ยบังไงตอนนี้กูรอชั่วโมงครึ่งละ
ไม่อยู่เหรอ
ไม่รู้มัน
มันเรื่องมันโดช้า
ที่บอกว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าจะประมาณสี่โมง
ผมก็เดาไปงั้นพี่ผมก็ไม่รู้ อาจจะสี่โมงพรุ่งนี้มั้ง
กูมาทำอะไรวะเนี่ย
กูอาจจะนั่งรอได้อย่างเที่ยงคืนอ่ะ
นี่กูมาทำเหี้ยอะไรที่นี่เนี่ย
ที่ไหนนะลุง
ยอดเลยวะ
กูมาทำอะไรที่บ้านนี้เนี่ย
ลองดูเอง
กูมาทำอะไรอ่ะ
มากระยงกระหยิ่งนะมึง
กูถามก่อน
โอ้ลูกหลานทั้งนั้นน่ะ
อ๋อใช่เหรอ
เออ
เอาเอาไปเอาเอาไปห้าร้อยไหมอ่ะเอาไปห้าร้อยไหม เอาให้หมดเลย
ไม่ลุงสงสาร
เอาไปให้หมดเลยไหม
หนูให้หมื่นหนึ่งไหมเอาไหม
เด็กๆป่าวะในบ้านเนี่ย
หนูหนูให้ไหมหมื่นหนึ่ง
เด็ก
แม่
หายแม่งหา
สวยชิบหาย
นี่ไงนี่ไง
หนูให้ไหมลุงหมื่นหนึ่งเก็บไว้ติดบัญชีซื้อข้าวไหม
โอ้ดิเสือดิ
สายโม่แล้วตัวเนี้ย
ไปกดตังค์ให้ลุงก่อน
ผมไม่ใช่พี่เบส
พี่ไม่มีลุยวิกตอง พี่มีแต่นี่ก็โตโอ้โห
แบบกะให้เหมือนกันเลยเหรอ
สูตรสูตรมันติด สีสูตรมันโดน
โทษสาเขา ไม่ไหวจะเคลียร์
สาวมึงผมแดงไม่ใช่ไง เปลี่ยนตามสาวเหรอ
ที่นี่มันแก๊งรวมไอ้นี่ปะเนี่ยรวมเก้าอี้ปะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้
พอเจอ
หนูชนได้เลยครับ
ลุงก็บอกอะไรลุง
แปดศูนย์แปดหลานเลิฟถ้าไม่มีมึงอะลุงคงตาย
เอาไปซื้อข้าวแล้วลุงติดตัวไว้ลุง
โอ้โหเชี่ยมันถึงเวลานี้แล้วเหรอวะ
เยอะไหมเยอะไหม
เยอะเยอะเยอะขอบคุณมากหลานเลิฟ
เยอะเยอะกว่าในบัญชีลุง
โอ้โหปากดีนะไอเด็กเหี้ย
มายืนมือ
ไม่เหลือตังค์พันเดียวอะลุง
ถ้าไม่มีพวกมึงอะลุงคงรวย
เชื่อเลย
งั้นงั้นเราเลิกคบกัน
ไม่ได้ลุงหนูเป็นหลาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเลิกคบกันไปเลย
ช่วงนี้ฟาร์มอะไรวะ
ต้องเก็บไว้ด้วยนะถ้าไม่ใครนะ
ปลา ดิช่วงนี้
โอเคกูเก็บไว้อยู่แล้วแหละกูไม่เหลือเหี้ย
เก็บไว้เลยนะ
ตอบแล้วไง
อ่ะกู
พี่ไปกับใครอ่ะพี่ดม
ทุกต่อไปต่อไปนี้
โอ้มันก็ มึงก็พา
หลังจากนี้เงินในบัญชีของลุงต้องห้ามน้อยกว่าหมื่นสี่โอเคไหม
ไปแบบว่า
โอ้โห
เก็บไว้เลยนะ
ไอ้เหี้ยเต่าตัวตะเกีย
ต่อเหรอต่อไหนอะลุง
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันอยู่หน้าตู้ชัวร์เลยไอ้สัตว์เปลี่ยนชุดอย่างงี้กูรู้เลย
ใครอะ
เย้ออกงานว่ะออกงานว่ะไอ้เหี้ยแม่งออกงานไอ้สัตว์ได้ดูหนังตลกอีกแล้วไอ้เหี้ย
หนังตะลุง
ไอ้เหี้ยได้ดูหนังตลกอีกแล้วอ่ะจุนเวลาไอ้คุณออกปล้นน่ะแม่งกลายเป็นหนังตลกเลยเว้ยเหมือนบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมอ่ะจริง
บอได้เหรียญหน้ากาก
บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยม
บอได้เหรียญหน้ากากหิวข้าวจังลุง
เออมึงซื้อเองได้ไหมช่วงนี้
เอาเอาออกมาไม่โอ้ย
เอ้า
ไม่ได้
เอ้า
ทางไหนทางนู้น
เข้าไม่ได้
เอ้า
กลับไปทำจริงๆสิบกว่าคนนะ
ลุงนิฟ
แก๊งอะไรวะ
คนละประมาณสองแสนกว่าไอ้เหี้ย
นี่คือแก๊งอะไรอ่ะ
อีนิ่งมาหรือเปล่า
สามนะ
นะครับนะ
ไอ้นี้พี่หอม
มอโล
มอโร
ทหารด้วยดิพี่แต่ไม่ตกนะ
ตกเลยเหรอ
ป้า
โอ้
ขอขอหา
นี่หนักกว่ากูอีก
หนูเข้าไม่ได้
โอ้ยอะไรวะนะ
ป้าไปเร็วลุงดีหนึ่งขอข้าวหนึ่งจานได้ไหม
ได้ได้ได้เรียกอะไรอ่ะ
เก้าหนึ่งหกครับจดเลยนะหวยก็เนี้ยเลขเก้าเลขหกกับม้านี่
ก็นั่นแหละ
ตกปลาป่ะเออ
ตกปลาด้วยขายยาด้วยแล้วแต่
มันล็อกดี
เอาง่ายๆแล้วแล้วแต่หญิงนะพี่โดมเอาง่ายๆ
หนังตลกกำลังจะฉาย
อ๋อไม่ได้แล้วแต่มันเหรอโอ้
แต่หญิง
หนังตลก
งามงามงาม
หนังตลกกำลังจะฉาย
งามงามงามหนังตลกกำลังจะฉายลุงไป spoil ทำไม
อะไรนะ
ไม่รู้
spoil ทำไมลุง
ไม่มีใครเขารู้หรอกจริงๆไอ้เหี้ยว่าไอ้เหี้ยนี่คือหนังตลกของวอลซิตี้
หนังตะลุง
ไอ้ติ๊บมึงเคยดูหนังตลกว่าติ๊บ
ยังเลยครับนะ
ลองไปนี่ดูหนังมันมันฉายทุกวันนะ บางทีก็ช่วงเช้าบางทีก็ช่วงบ่ายๆประมาณเวลานี่แหละ ที่สวิตทีวีสวิต underscore ทีวี
หนังตลกเหรอ
ใช่ พอมันใส่ใส่ใส่หน้ากากเสร็จปุ๊บนี่คือหนังตลกเตรียมฉายเลยเชี่ยแม่งพกของที่กับแลมโบ้ไอสัตว์ พอขับรถออกมึงบริการหน้าเหลี่ยมเลยสัตว์ จังจี้ไอ้จุนลองดูดิ
อะไรล่ะคะสวิตทีวีเหรอครับ
ใช่ ก็คือในแวนตี
แช่งแล้วว่าใครเป็นโจรปล้นดูคอยขี้แตก
จะ ไอแวนตีหกหนึ่งอย่างเข้มเลย
นี่ใครอะครับหกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยคุณออกปล้นตัวตัวโดนฆ่าตลอดเลย
คนเรามันเก่งคนละแบบครับนะ
อันนี้คือใครอะนั่งข้างๆดมนี่คือใครอะ
อลิสครับพี่
อลิสไหนวะ
สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับอลิสไหนอะ
เราไม่เจอกันตั้งแต่หนูเลิกเป็นตำรวจนะครับ
เอาอีกแล้ว
อันนี้คบกันเหรอ
เอาอีกแล้ว
ไม่ใช่ครับ
หนูเป็นน้องพี่โดม
อีอาราลิสอะนะ
ถูกหนูเอง
ใส่หัวไปซะ
อ้าวนะเราไม่รักกันแล้วเหรอ
ไม่กูเลิกเล่นเกมพวกนั้นแล้วกูเลยไม่ไม่คบมึงละ
โอ้โหใจร้ายมาก
ป้าได้ยินเสียงหนูไหม
ได้ยิน
โอเค
พี่ดมเยอะ
แล้วหนูชื่ออะไรอะ
จริงว่ะ
หนูชื่ออะไรอะ
หนูชื่ออะไรเขาถามอ่ะ
หนู
ฮะหนูหนูเหรอคะ
เออมึงอะ
หนูชื่อเปปเปอร์ค่ะ
เปปเปอร์เหรอ
ค่ะ
อยากโดนบาดครับ
อ๋อหนูชื่อเปปเปอร์มินท์ค่ะ
อ๋อพี่อยากดมครับ
พี่ต้องมาดมใกล้ๆนะคะ
อือหือ
เข้าทางหลบทางหลบ
ไม่ใช่เปปเปอร์คุปเหรอสวัสดีคุป
เปปเปอร์มินท์
ไม่ใช่
ขออนุญาตหลบทางเลย
อย่าดีกว่า พี่ว่าพี่จะหลอมเหล็กได้นะหนูอย่าเล่นเลยพี่ไม่ใช่ไฟด้วย พี่เป็นแม็กซ์มาก
เราอ่ะ
เป็น
เอ็กซ์มา
อันนี้ถามหน่อย
เล่นกับไฟด้วยดิ
หนูเปปเปอร์มีสามียังครับ
ไม่มีค่ะ
มีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะ
มีอะไรบ้างเนี่ย
มีแต่ป้าเนี่ยค่ะ คนเดียว
กูไอ้ป้านี่แหละตัวดีเลย
เออใช่ในคิวผม
พอพอพอแม่งพูด พอแม่งพูดมามีแต่ป้านี่กูรู้เลยไอ้เฮีย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ป้าจริงๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่ป้าจริงๆสรุปยังไงอะ
เป็นป้าจริง ๆ ค่ะ
ขอบคุณ supporter จาก ปิริยานรีด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ไม่มี step แบบนั้นแน่นอน
สเต็ปอะไรอะครับ
พี่ไม่เชื่อหรอก พี่ไม่เชื่อหรอกว่าไอ้โดมมันจะไม่เก็บหนูไว้ไหนขอดูโปรไฟล์หน่อยสิ
นะใจเย็นนะ
ไม่แล้วหนูจะเปลี่ยนรูปนี้ทำไมอ่ะ
อะ
เฮ้ยไอ้โดมอะไรอะโดมไอ้โดมอะไรอะ
ป้าเขาดิป้า
ป้า
อ๋อนี่คือ อันนี้คือกลัวจัดเปลี่ยนเลยเหรอ
หนูหนูไม่กลัวนะคะ หนูไม่กลัว
อ๋อครับ แต่ไม่มีใครน่ารักเท่าหลานสาวผมละ ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ไอจี
อย่านะลุง
ใช่ใช่
ส่วนเนตตี้นะจ๊ะ
เอ้า ที่กูเล่นมึงกรีดมึงเล่นกูอย่างงี้
อะไรลุงเขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมือง
มันจะรู้ได้ไงแหละถ้ามึงอะพูดอยู่ได้ไอ้เฮีย
คุยแล้ว
ค่ะพี่สวน
อาร์ อี ซี
ป้าป้ามันถึงเวลายังจบอะ
ฮะ ไอ้ดม
แคปครับพี่แคปแคปแคป
แคป จบ
นัดไปฉีดโบหรือยัง
เขาปรึกษาหนูอยู่ตลอดนั่นแหละ
คุยกับใครเนี่ย
คุยกับลุงอ่ะ
ไอสัตว์หมอติดโควิดมั้งนะดูจากทรง
ยังไม่ได้ฉีดโบอีกอะลุง
ยังยังเอ้ยรอบนี้หนักรอบนี้หนัก
มีโบไหม
รอบนี้ทั้งโบทั้งแฟตเลย
มีพวกรถแฟตรถเหนียงนี่เนี่ยลุง
มีเดแฟตไงแฟตแฟต
ทำรถแฟตเหรอ
ก็ฉีดทั้งแฟตทั้งโบเลย
โอ้หนูอยากฉีดบ้างอ่ะเจ็บไปลุง
เจ็บเดรอยเฮียอะไรอ่ะ
เข็มเท่าไหร่อะเข็มเท่าไหร่
เออประมาณ
สามพันป่ะแต่แต่แฟตมันถูกนี่
กูซื้อเป็นกูซื้อเป็นเซตอะเด
จะเป็นเซตเลยเหรอ
ใช่
แฟตขวดละห้าร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขวดละห้าร้อย
ใช่
อันนั้นมันหมูป่ะครับ
จริงๆค่ะขวดละห้าร้อย
แล้วเป็นหมอเหรอ
ขวดราคาทุนใช่ไหมครับ
คะ
แล้วเป็นหมอเหรอ
เป็นค่ะหมอ
หมออะไรครับ
หมอนวดค่ะ
อยากโดนนวดอยู่ที่ไหนครับ
ลุง
รบกวนติดต่อมาทางช่องทางส่วนตัวด้วยนะครับผม
จะไปจะไปฉีดแป๊บเหรอน้าจะไปฉีดแป๊บพอดี
ผมจะไปฉีดคุณอะ
เจ็บไหมคะ
ผมว่าน่าจะจุกมากกว่าครับผม
ป้าป้าช่วยหนูด้วย
ป่าชอบฟังอะไรแบบนี้ป่าชอบหนูเล่นเลย
ไม่เอาป้า
เอ้า
เปเปอร์มาดิ
เล่นเองแท้ๆกลัวซะงั้นกูโคตรงงเลย
ชงเองเลย
เออชงเองหนีเอง
หนูหนูหนูไม่คิดว่าลุงเขาจะเล่นด้วยไงหนูคิดว่าลุงเขาจะกลัว
โอ้ลุงเลยเหรอโอ้
ลองเรียกลุง
เขาเรียกลุงอ่ะ
บางทีผมอาจจะหน้าเด็กกว่าคนทั้งหมดที่นี่ที่อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับคุณ
โอ้โห
โอ้โห ป้าลุงเขาชื่ออะไรหนูไปดูหน่อย
ลุงศิลาไง
ชื่อสวนครับ ไอจุนถึงหน้าตาไม่ดีแต่ไอจีอะไร
ส่วนเนตตี้นะจ๊ะ
ครับผม
อ้าวเนี่ยลายแทงมาแล้วนี่
มีลายแทงสมบัติ
มาพิมพ์ได้ไหมนี่จะโดน เอ็ม จี ไหม
เฮ้ยอย่าพิมพ์พิมพ์ทำเฮียอะไรอ่ะมึงโดนเลยนะไอสัตว์
วันนั้นเห็นคนโพสต์ลิงก์ YouTube แบบโดนใบเหลืองอ่ะ
เฮียแม่งมีคนโพสต์เว็บพนันบินเลยอ่ะบินเลยตีปีกระพือเลยปึ๊บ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 
วันนี้เบ็ดแล้ว
ไอ้หนังตลกมาไอ้ติ๊บล่วงไปแล้วติ๊บ กูบอกแล้วว่าไม่หนังตลกชัดๆไอ้เฮีย
ลุงแม่ดูด้วย
ดูกูเปิดอยู่ในมือถือดิเฮีย โคตรโง่เลยสัตว์ กูบอก ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย
จบแคปการสักรอบนึงไป
จบแคปจบแคป
ไอ้เหี้ยไก่
พี่ดมมันมีอะไรปะพี่ว่ามันมี
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็ดไม่เป็ดชัวร์เฮีย
เออผมว่ามี
ไม่รู้รู้จักมานานนี่เฮียเป็ดเป็ดอยู่แล้ว ตรงบอกเมียว่าเป็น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 ลูกอ่ะ
ไอ้ดมหมกชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ชัวร์ครับอันนี้เห็นด้วยครับอันนี้
แต่ทำไมกูถึงไม่มีเมียวะไอ้เหี้ยแม่งกูเครียดไว้เหตุ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไม่มีใครเอากูเลยนะจริงๆ
โอ้โห
ยึดแม่แม่งโคตรเจ็บปวดเลยว่ะไม่มีใครเอาอะ
ลุงพีบอยหรือเปล่า
เพย์บอยเหี้ยอะไรล่ะ แม่มีแต่คนแวะเบิก
รอแป๊บนะครับ
ไอ้จุนไม่มึงมาบ้านดูไว้บ่อยนี่มึงไม่เข้าดูไว้ไปเลย
เสียเสียไปเท่าไหร่แล้วล่ะ ก็เขาไม่รับหนูมาหนูบอกหนูจะเข้าดูไว้ให้ได้อ่ะ
ไอ้ตีเอาเข้าหน่อยไป
น่าต้องผ่านพี่โทก่อนนะ
นั่นแหละเดี๋ยวเปิดสล็อตให้สี่สอง
โห จริงเหรอ
เออเอาปะ
เพื่อจุนเลยเหรอ
สล็อตพิเศ ษ
เพื่อจุนเพื่อจุน
เฮ้ยหนูจะเข้าดูไว้ให้ได้ แต่เราเต้าอ้วนมาหนูน่าจะโดนฆ่าครับ
ใครเต้าอ้วนคือใคร
เต้าอ้วนนะเชิญนะครับ
มันอ้วนยังไงนะ
ก็ป้าป้าให้เรียกเต้าอ้วนน่ะ
เต้าอ้วนนะไอ้บัง
ไม่ใช่เต้าอ้วนเต้าอ้วนนะเชิญเลย เออให้เรียกให้เรียกให้เรียกลุงเฉินว่าเต้าอ้วนป้าบอก
โอ้โห
หนูก็เรียกมาตลอดเลย
อ๋อ
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวหาผัวหา
ใครผัว
ไม่มีครับ
เอส
ทรงจุกคร
เอซีมีผัวแล้วเหรัอ
บ ไม่มีค่ะพี่สุวรรณ ทรงจุกครับทรงมาหกครับ
ไอ้เฮียหนังตลก
เปลี่ยนพี่จะลองจริงๆเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่พี่จะรอจนถึงเที่ยงคืน
สวัสดีปะทองเราไม่เปิดแจ้งเตือนฮะ
พี่อยู่ทั้งวันอ่ะ
มันเป็นอย่างนี้แหละครับมันคือบางคนเขากด
ไม่รอจนกว่าจะมาเลยอ่ะ
รอ
แล้วกด notify ก็แล้วมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนอ่ะ
รอเงี้ยรอจนกว่าจะเจอหน้ามันอ่ะ
คนดูช่วงนี้มันขึ้นแจ้งเตือนบ้างไหม
เห็นว่าบางลาสามวันมั้ง
ไม่เป็นไรก็จะยืนรองี้ทุกวัน
หรือว่าต้องให้โพสต์รูปก่อนว่ามากี่โมง ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงครับแก้ม
เดี๋ยวตมเนี่ยแหละ
ต้องให้โพสต์รูปก่อนไหมว่ามากี่โมงอ่ะ
เธอเมื่อไร
มีอะไรไม่ได้อยากเจอจังเลยมีอะไรหรือเปล่า
หัวใจเคยยิ่งอ่อนแอ
เรียกคนอยากเจอไม่ต้องมีเหตุผลที่อยากเจอด้วยวะถ้าคนอยากเจอ
ไอ้จุนร้องเพลงดิ สวัสดีครับแบงค์เออกูว่าแล้วกูลืมอะไรไอ้แบงค์พิมพ์เลขบัญชีให้พี่หน่อยี
เธอทากันทุกที ฉันใจไม่ด ทุกทุกทีที่พบเธอ
เอ้ยเดี๋ยวพี่เลื่อนขึ้นไปดูเองก็ได้พี่ยังไม่ได้โอนให้เลย ร้องเพลงไม่เป็นครับละนาเคลียร์กับแฟนใหม่ยังไม่ได้เคลียร์เลยครับ
ห้ามใจเอาไว้ก่อน
ขึ้นตลอดใช่ไหม
อดทนเอาไว้ก่อน
บางคนแม่งไม่ขึ้นจริงๆนะ
ควบคุมอาการตัวเองให้ไว ก็เธอน่ารักจนเกินต้านกันไม่เดี๋ยวเร็วติดลิขสิทธิ์ไง
ไอ้จุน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  ซี ไอซีร้องเพลงดีๆดิ
ลองหลบนิดนึงลองหลบนิดนึงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีกอ่ะ
ซี ติดลิขสิทธิ์อะไรล่ะเสียงมึงไม่ได้ดีขนาดนั้น
อ่านั่นหนูเปิดนะนั่นหนูร้องเพลงนั้นนะที่ลุงติดลิขสิทธิ์อ่ะ
ไม่ไม่ไม่มึง มึงมึงร้องสดเลยร้องสดเลย มึงเปิดฟังของมึงเองสิแล้วมึงก็ร้องสด
ที่ลุงติดลิขสิทธิ์อ่ะ
ไม่มึงก็ร้องไอ้สดสิ ใช่ไหมล่ะก็เหมือนวันหนึ่งมึงก็ต้องโดนเนื้อสดอ่ะ
เนื้อสดคืออะไรครับ
ไม่มีอะไร
น้าสวัสดีครับ
น้าน้าดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ไปไปเล่นยาเหรอลุง
เนื้อสดมันไม่ใช่เล่นยาวสิใช่ป่ะติ๊บ
มหาลัยวัวชน
อยากโดนวัวชนป่ะล่ะอยากโดนวัวขวิดขวิดแบบทะลุไส้ป่ะล่ะ
แล้วจบเป็นไงนะ
โอ้ยเอาเอาเกลือ เพลงอะไรดีลุง
เอาเพลงเอาเพลงที่มึงมึงชอบอ่ะ
เพลงเก่าๆดีกว่าน่าจะเหมาะกับลุง
ได้เอาไปร้องดีๆนะไม่เอาร้องส้นตีนนะ
ได้นี่
ถ้าร้องส้นตีนส้นตีนกูเลิกคบกูบล็อกไอจีทิ้งด้วย
ครับ หาพี่สุวรรณ
เอากูบล็อกเฟซด้วยอ่ะ
เอาหนูก็ไม่ได้ support แล้วสิเงี้ย
ไม่แต่ปัญหาคือกูก็ยังไม่มีเฟซมึงเลยนะ
ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจและลองรักดูและฉันจะทำให้รู้
แจ้งเตือนในดิสเหรอ
ว่ารักเธอมากเท่าไหร
เออเออเออ บี จี ใช่ครับดำเอโซครับ
ให้เธอหมดเลยทั้งใจไม่หวังอะไรเพราะรู้ว่าเธอคือคนที่รอมานานแต่สวยและดีพี่เห็น
เป็นกำลังใจให้เขา ทำได้แค่ให้กำลังใจครับ
นั่นน่ะ
ฮัลโหล อยู่สภาไหม
ใครอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
เจอ
ร้องสี่ร้องต่อสี่
เจอสภาหน่อย ไอ้จุน โอเคเขา confirm งานมาแล้วแป๊บนึงแต่ลุงมา
ใครเขาเพิ่มมาลุงโอเคลุง เจอกันลุง
เอาให้จบเอาให้จบเอาให้จบ
จบเลยมาหาเลยแล้ว
สภาสภา โอ้ย เดี๋ยวค่อยมาหาหลานแป๊บนึง เอาละหลังบ้าน confirm แล้ว ทำงานต่อเลยแล้วกัน